เห็นแล้วตะลึงนะคะกับลุคใหม่ของลิซ่า Blackpink ค่ะกับ Vogue เกาหลีนะคะ รวมไปถึงน้องแชงค่ะมีการตัดผมปอยหน้าด้วยนะคะ โอ้โหสี่สาว Blackpink ของเราค่ะเปรี้ยวมากๆเลยนะคะสำหรับเล่มนี้ค่ะ เรียกว่านะคะสมมงวงนางแบบจริงๆค่ะ วันนี้มีแต่เรื่องนะคะมาให้บลิงได้กระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะ หลังจากที่ช่วงเช้านะคะน้องแชงค่ะเธอมากับ Elle เกาหลีนะคะไปขึ้นปกเนี่ยหลายปกมากเลยนะคะ รวมถึงค่ะตกบ่ายก็มาเจอกับ teaser ที่ลิซ่าเนาะจะไปร่วมในรายการ Kingdom ด้วยนะคะ เรียกว่าก็ตื่นเต้นนะมีเรื่องให้พูดคุยกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และล่าสุดค่ะ ไอ จี ของ Vogue เกาหลีนะคะ มีการมาปล่อยภาพของสี่สาว Blackpink ค่ะ มากระตุ้นหัวใจของเราอีกแล้วนะคะ เรียกว่าแทบจะหัวใจหยุดเต้นกันเลยทีเดียวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยแบบไม่มีอะไรกั้นค่ะ แล้วก็เห็นใช่ไหมลิซ่าค่ะมีการเปลี่ยนสีผมแล้วด้วยนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอย่างที่เห็นนะคะ ก็สวยอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้กันเลยทีเดียวนะ ส่วนด้านสาวโรเซ่ค่ะ เออแอดเห็นตัดเออด้านหน้าเนาะเป็นการตัดผมนิดนึงนะคะ ก็แอบเก๋เหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้อันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นภาพรวมก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นการคุมโทนแต่งชุดเป็นขาวดำนะ ภาพสวยคมชัดค่ะ สมกับเป็นงานถ่ายแบบของ Vogue กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนพี่ซูดันก็สวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สาวเจนนี่นี่ก็แอบแซบนะ เป็นแนวแบบสาวเอเชียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ลุคใหม่ล่าสุดของสี่สาว Blackpink ค่ะ ซึ่งพวกเธอค่ะก็ไปขึ้นปกให้กับนิตยสาร Vogue เกาหลีนะคะ ฉบับเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า